น่าอยู่ตรงลิฟต์เรานะคะนี่ไงผีแม่ชีอยู่ตรงนี้นะคะสั่นดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะอ่าอยู่หน้าลิฟต์เรานะคะเดี๋ยวคืออะไรติดบั๊กเหรอ <laughs> ติดบั๊กนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะอ่าวันนี้เรามาอยู่ในแมปนี้กันนะคะ Scary Elevator นะหรือว่าการเปิดลิฟต์ออกไปเราจะไปเจอตัวอะไรที่น่ากลัวนั่นเองนะขึ้นชื่อว่า Scary แสดงว่าเป็นลิฟต์ที่น่ากลัวนั่นเองนะทุกคนและที่สำคัญนะคะนี่เลยมีการอัปเดตนะชั้นใหม่ชั้นของลิฟต์เป็นเอ่อตุ๊กตา A E I O U นั่นเองหรือว่าน้องยองฮีของเรานั่นเองนะคะนี่ค่ะมีอัปเดตมาใหม่นะเป็นตุ๊กตา A E I O U ใน Squid Game นะคะเอาแหละเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดีกว่าไปดูว่าเราจะเจอกับตุ๊กตาตัวนี้หรือเปล่านะคะเอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปในลิฟต์กันดีกว่าไปเลยนะทุกคนนะไปดูกันว่าเราจะได้เจอกับตุ๊กตา A E I O U หรือเปล่านะคะอ่าตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาเล่นอุ้ยตัวอะไรอ่ะเกตหรอว้ายมาถึงก็เจอเกตหกหกเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ใจเย็นพวกใจเย็นพวกใจเย็นพวกใจเย็นเอาได้ไงไม่รอดโอ้โหโหดมากเลยเกตหกหกนะคะเอายังอยู่ยังอยู่เราตายไปแล้วรอบนึงนะเราตายไปแล้วรอบนึงนะเฮ้ยหมดเวลายังอ่ะหมดโอ้ <laughs> เข้าไปอีกรอบก็ตายนะทุกคนนะอะไปยังอ่ะหมดเวลายังหมดเวลาดิหมดเวลาหมดเวลาอ้าวมีเหรียญให้เก็บด้วยอุ้ยอุ้ยโอเคหมดเวลาพอดีนะคะโอ้โหไม่มีใครรอดเลยจะบอกว่าเจอเกตหกหกเข้าไปตายทุกคนนะคะมาดูอ่าต่อไปนะคะดูซิว่าจะไปเจอตัวอะไรโหไม่ได้เล่นแบบลิฟต์นานมากนะทุกคนนะในวันนี้เราก็ได้กลับมาเล่นอีกแล้วนะคะต่อไปเป็นตัวอะไรต้องมาลุ้นกันอ่ะลิฟต์เปิดยังเปิดแล้วนะโห อะไรเนี่ยหมอกมายังหนาเลยนะคะแล้วก็มีดอกซากุระโปรยปลายลงมาอุ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเห็นไหมทุกคนพี่นิวเห็นนะมาดูป้ายก่อนนะมันคือตัวอะไรอ่ะฮะคืออะไรอ่ะ The Spirit นะคะเอ้ยตัวนี้พี่นิวไม่รู้จักอ่ะใครรู้จักก็ช่วยขยายความด้วยนะอันนี้เราไม่รู้จักจริงๆนะคะอ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์นะทุกคนยังไม่ไปไหนนะคะอยู่ในลิฟต์รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันยังอยู่นอกลิฟต์นะคะเหมือนเป็นนินจาป่ะเหมือนนินจาญี่ปุ่นอะใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยมันมีดอกโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยมาแต่เมื่อไหร่ โดนไปเลยนะทุกคน เนี่ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนขอขึ้นไปด้วยขอขึ้นไปด้วยโอเคโอเคแต่เราก็ไม่รอดอยู่ดีนะคะเพราะว่าเราตายไปแล้วเราก็จะไม่มีรายชื่อที่รอดชีวิตนะคะอ่ะก็มาดูชั้นต่อไป <laughs> ว่าจะไปเจอตัวอะไรนะคะโอ้โหแต่ละตัวนี่คือโหดมากตัวต่อมานะคะอ่ะลิฟต์เปิดแล้วนะคะอุ๊ยวาร์ปมานี้เลยอ่ะอุ๊ยมีเหรียญให้เก็บด้วยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคืออะไรทุกคนเราจะเจอตัวอะไรปะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเป็นบันได อย่าบอกนะว่า ผีบันไดโอ้โหผีบันไดจริงเหรอ <laughs> เอาจริงเป็น เอส ซี พี นะคะใช่ไหม เอส ซี พี ผีบันไดอะทุกคนใครใครรู้จักบ้างต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้เออเหมือนกับว่าเราต้องลงบันไดไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยลงบันไดไปเรื่อยๆลงไปลงไปอ่าชั้นสามแล้วเหรอลงมาชั้นสามอุ้ย หมดเวลาไม่เจอตัวอะไรเลยเนี่ย <laughs> เหมือนกับเมื่อกี้เป็นผีบันไดนะคะเป็นเป็น เอส ซี พี อ่ะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ เอส ซี พี หมายเลขอะไรนะคะมาชั้นต่อไปมาดูกันว่าจะเป็นอะไรโอ้โหมาแบบขาวดำเบนดี้ป่ะนั่นไง เจ้าตัวเบนดี้นะคะทุกคนเก็บเหรียญก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวโอ้นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วว้าวไม่รอดนั่นไงไม่รอด เจอมันจังๆนะโอ้โห ดูดิเป็นภาพขาวดำอ่ะตอนนี้ก็ลิฟต์กำลังจะปิดนะแล้วก็ยืนสวยๆอยู่ในลิฟต์แล้วกันนะเพราะว่าเราก็ตายอยู่ดีอ่ะนี่คือรายชื่อผู้รอดชีวิตนะคะซึ่งไม่มีรายชื่อเราชั้นต่อไปเปิดแล้วนะอ๋อเป็นเบนนะคะเป็นเบนเนี่ยค่ะก็ เอ่ออะไรเนี่ยเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าเหรียญเพียบเลยในแมปนี้นะคะเก็บไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะนี่ไงเขายืนอยู่นี่นะคะอ่ายืนยืนยืนแล้วเขาก็จะมาทางเรารู้กระโดดสูงด้วยวิ่งไวด้วยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะทุกคนนะอุ้ยมาแอบตรงต้นไม้ก่อนดีกว่าต้นไม้แอบได้ปะเฮ้ยแอบได้ <laughs> สามารถแอบตรงต้นไม้ได้นะคะมีเหรียญให้เก็บเก็บไปก่อนนะทุกคนนะอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้โหอยู่ตรงน้ำพุนะอยู่ตรงน้ำพุโอ้โหกระโดดขึ้นไปเอ้าหมดเวลานะคะเย้ในตานี้เรารอดชีวิตนะคะโอ้โหรอดมาได้ไงเนี่ยอ่ะในระหว่างนี้พี่นิวก็เอาแว่นมาใส่นะคะโหแว่นน่ารักเชียร์เอามาจากตรงนี้นะมันมีอ c เซสซอรี่หรือว่าเครื่องประดับให้เราใส่ฟรีๆเลยนะคะเป็นใครเป็นใครเป็นใครอ่ะลิฟต์เปิดนะคะอุ้ยสถานที่สวยงามแต่ว่าก็ดูน่ากลัวนะคะเออเพื่อนเพื่อนก็นำไปสิเพื่อนเราก็กลัว โอ้ ตัวนี้นะคะออกมาแล้วนะคะโอ้ ว้าวเดี๋ยวจะมาให้โอ้โห มันจะโหดอะไรปานนี้นะทุกคนเดี๋ยวเขามีนามว่าอะไรมีนามว่าคาร่านะคะโหยมือมีดเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวทีเดียวนะคะ <laughs> จะบอกว่าในแมปนี้เป็นแมปลิฟต์ที่โหดมากเลยนะคะนี่คือพี่นิวตายเกือบทุกด่านเลยนะคะเนี่ยอ่ะตอนนี้นะลิฟต์ถูกเปิดแล้วนะคะอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้เป็นฆาตกรแน่ๆเลยมาแบบนี้นะมาเข้าแคมป์นะคะเป็นฆาตกรแน่ๆอยู่ที่ว่าเป็นฆาตกรตัวไหนเอาเจสันนะคะเป็นฆาตกรเจสันนั่นเองอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คืออะไรอ่ามาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะฟึบเหมือนกับว่าเรามาชั้นนี้สำเร็จแล้วนะไอ้กลมๆเนี่ยคือแบบว่าถ้าเกิดเราเจอแผ่นกลมๆสีแดงแปลว่าเรามาชั้นนี้สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็มาเก็บเหรียญเก็บเหรียญอุ้ยเจออะไรอะกุญแจ กุญแจเหรอเจอกุญแจสีแดงนะคะไม่รู้คืออะไรอะเจอแล้วนะทุกคนนะอ่ะแต่ว่าเราต้องเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ให้ได้นะอันนี้คืออะไรอะอุ้ยอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเหรียญเหรียญสีแดงนะคะอืมพี่นิวว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะฆาตกรเจสันไม่น่าจะข้ามมาถึงนะคะเราก็ยืนตรงนี้แหละในขณะที่เพื่อนเรานะยืนบนเรือเลยนะคะยืนบนนู้นเลย <laughs> อย่างเท่อะเดี๋ยวเรารอมันหมดเวลาก่อนนะคะ ตอนนี้พี่นิวเจอกุญแจสีแดงอะอ๋อสามารถเอาไปไขห้องอะไรเนี่ย ห้อง red room ได้นะคะ ซึ่งมันคือห้องอะไร เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน ตอนนี้ยังไม่หมดอ่ะหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันต่อไปเราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะคะ อ่า ซอเหรอ เป็นตัวซอเหรอ อ่ะต้องดูนะคะ ว่าเป็นฆาตกรอีกหรือไม่ อ้าว เป็นซอจริงด้วยนะทุกคนเห็นปะอ่า เจ้าฆาตกรใส่หน้ากากแล้วก็ถือเลื่อยนะคะ อู้บรรยากาศเหมือนอยู่ในโรงเลื่อยโรงไม้นะทุกคนนะ จะเจอตัวมันไหมก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงนี่คือท่อปะอ้าวเราออกมาได้แล้วนะคะ โอ้โห ได้มาสามสิบห้าเหรียญ ถ้าเกิดเราเจอทางออกเนี่ย เราจะได้เงินมาถึงสามสิบห้าเหรียญเลยนะคะ เหมือนเป็นการขี้โกง อ่ะนี่ไงห้อง red room นะคะ มีกุญแจแล้ว โอ้ เข้ามาได้ อุ้ย แล้วเราก็จะได้ไอเทมฟรีๆป่ะ เฮ้ย จริงเหรอ เนี่ยทุกคน เฮ้ย เราก็จะได้ไอเทมมาเลยอะ นี่ไอเทมอะไรอะกระโดดสูงเหรอ กระโดดไกลนะคะอุ้ยสุดยอดเลยทุกคน เก็บให้หมด เก็บให้หมดนะคะ มีอะไรเก็บให้หมดเลยนะทุกคน ไอหัวกะโหลกนี่คืออะไรอะบอสแดด โอ้ ว้าวสามารถทำให้มันหมุนรอบตัวเราได้นะคะ สุดยอดเลยอะน้ำยานี่คืออะไร น้ำยาวิ่งไวไหม หรืออะไรทุกคน กินอ๋อเป็นน้ำยาวิ่งไวนะทุกคนนะ เออแจมโบโอเค เราต้องออกไปทางนี้นะฟึบอ่ะออกมาได้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูใหม่นะคะฟึบอ่ะมาดูกันว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ยังไม่เจอตุ๊กตา AEIOU เลยนะ ไม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นไหนนะคะเนี่ยถือน้ำยาวิ่งไวไว้แล้วกันนะ อันนี้คือตัวอะไรขอดูก่อน อุ้ยผีแม่ชีนะคะ เป็นผีแม่ชี โอเค ผีแม่ชีก็ผีแม่ชีนะ ตอนนี้ขอกินน้ำยาวิ่งไวก่อนแล้วกันนะว้านั่นไงมาแล้วโอ้สุดยอดเลยทุกคนโอ้วิ่งไววิ่งไวโอ้โหวิ่งไวมากโอ้ดูดิวิ่งไวมากอ่ะทุกคน โอ้ เมื่อกี้ไม่รู้ทุกคนเห็นทันหรือเปล่านะเราเจอผีแม่ชีนะคะ อยู่ไหนเอ่ยน่าอยู่ตรงลิฟต์เรานะคะนี่ไง ผีแม่ชีอยู่ตรงนี้นะคะ สั่นดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะ อ่า อยู่หน้าลิฟต์เรานะคะ เดี๋ยวคืออะไรติดบั๊กเหรอ <laughs> ติดบั๊กนะคะอ้าวโอ้มาแล้วมาแล้วดื่มโอเคหมดเวลานะคะ โอเคในตานี้เรารอดเย้ อ่ะต่อไปนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจอตัวอะไรนะ ก็ยัง ไม่เจอเจ้าน้องตุ๊กตานะคะ อะไรอะ เค้ก monster นะคะ เป็นเค้กสัตว์ประหลาดนะทุกคน เค้กสัตว์ประหลาด เป็นหนึ่งในพวก เอส ซี พี หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยนี่เหรอเค้ก อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเค้ก มามาเป็นเค้กจริงๆอะทุกคน เค้กผีสิงเหรอ เฮ้ย มันเป็นเค้กจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย โอ้มันคือเค้กอะเนี่ยทุกคนเห็นปะมันคือเค้กนะเห็นปะเนี่ยเค้กนะคะโอ้ my god ในชีวิตจริงไม่เคยเจอผีเค้กนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเราเจอผีเค้กให้ตายเถอะ โอ้โห เนี่ย อ่ะทุกคนลิฟต์เปิดแล้วนะคะ เป็นอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวนะขอดูหน่อย ผีกระจกเหรอ Bloody Mary อ๋อ Bloody Mary นะ ผีกระจกนะว้ายว้ายทุกคน เอาไงเราจะรอดไหมล่ะ เนี่ยค่ะ เธออยู่ตรงนู้น อุ้ยเธอเข้าไปในกระจกได้ด้วยอะ อุ้ยน่ากลัวเดี๋ยวนะอุ้ยมาแล้วอุ้ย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 เอาไงเหลือเวลาแปดวิอยากเข้าไปในนี้อยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะอุ้ยเข้ามาได้ด้วยเห็นไหมทุกคนเข้ามาเก็บลงเก็บเหรียญนะนี่เราสามารถเข้ามาในกระจกได้ว้าวหมดเวลานะคะแต่เราก็ชีวิตรอดได้อ่ะทุกคนพี่นิวคิดว่าวันนี้เราคงไม่ได้เจอน้องยองฮีเราแล้วนะคะหรือว่าตุ๊กตาหุ่นยนต์ AEIOU นะคะคงไม่มีบุญได้เจอนะคะเนี่ยนี่ขึ้นลิฟต์มาเป็นหนึ่งร้อยชั้นแล้วนะยังไม่เจอเลยนะคะโอเคอ่ะไม่เป็นไรไม่เจอก็ไม่เป็นไร จะร้องไห้แต่เราก็ได้มาเจอเหล่าผีแล้วก็เหล่าตัวฆาตกรที่น่ากลัวเยอะแยะมากมายนะคะโหในแมปลิฟต์นี้มีผีแล้วก็มีฆาตกรเยอะมากนะทุกคนต่อไปตัวอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะในแมปนี้ก็ขอบอกเลยว่าอ๋อเป็นผีเค้กแล้วเนี่ยมาเจอผีเค้กอีกแล้วนะคะเค้กที่เราชอบกินกันนะโอ้โหให้ตายเด้อในชีวิตนี้นะต้องมาเจอผีเค้กอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะทุกคนนะบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆอ่ะอย่าเพิ่งกดปิดนะทุกคนเดี๋ยวมาดูอันต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นอะไรเผื่อเราเจอน้องยองฮีนะคะดูก่อนนะดูก่อนนะใช่เปล่าไม่น่าใช่นะทุกคนอะไรอ่ะตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะอ่ะเดี๋ยวรอลิฟต์เปิดดูแล้วกันมาลุ้นกันนะคะอืมอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมีคนถูกแขวนอยู่ตรงทางรถไฟ คืออะไรอ่ะขอดูหน่อยนะอุ้ยรถไฟชนไปแล้วรถไฟชนไปแล้วว้ายตัวแตกเลยว้ายอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ๋อผีหมูมันคือผีหมูนะ <laughs> นี่คือฐานทัพลับของผีหมูนะคะ <laughs> อ๋ออยู่นี่นี่เองนะคะเอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยเป็นผีหมูนะคะอ่ะมันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนตอนนี้อ๋อนี่ไงกำลังไล่เพื่อนเราใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวดิหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลายังโอ้โหโดนผีหมูเล่นงานจนได้